เบิ่งเถอะ สิให้เบิ่งผักเสิ อันนี้ผักแพวจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ มันบ่ยอมสูงแหม มันไหลไปตามพื้นเลยแหม มีสองต้นจ้ะ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้สูง แต่ว่าสีบ่งาม มันออกเหลืองๆ สงสัยมันคนละพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ เธอสิตัดถิ่มจักหน่อยก่อน เธอมักอันนี้หลายกว่านี่ อันนี้สีเขียว แล้วก็เอิ้นอีหยังก็ งามจ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย บักถั่วเสิร์ชดกดก กินก็บ่ทัน พุ้น เสิร์ชบ่อยากรื้อมันขึ้นมา เดี๋ยวมันสิหัก ดกอีหลีเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้พุ้น ทางใต้ก็มี เนี่ย เป็นเงาเนาะ แสงแดดเนาะ เนี่ยเพื่อนๆ มาเบิ่งความดก กินบ่ทันดอกเสิร์ชว่า ถั่วอันนี้แพงเด้นี่ เสิร์ชมักถั่วอันนี้แหละ เสิร์ชว่ามันรสชาติมันคือของไทย งามบ่เพื่อนๆ ดอกสีม่วง ใกล้สิเฉาแล้วจ้า มันออกดอกแต่โดนแล้ว ใกล้สิเบิดรุ่นแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้วันพฤหัสตอนเช้าเพื่อนๆ 7 โมงเช้า เสิร์ชบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้า เพราะว่าชั่วโมงเสิร์ชหลาย บริษัทได้สั่งหยุดจ้า สั่งหยุดพุ้นละจ้า วันจันทร์จั่งสิเริ่มเฮ็ดงาน เสิร์ชเลยมาถอนหญ้าเพื่อนๆ มาถอนไอ้คล้ายๆ ใบผัก ไอ้ผักแว่นบ้านเฮานี่ล่ะ เต็มอยู่จ้า ตอนนี้หญ้ายังเปียกอยู่ หญ้าเปียกจ้า แต่ว่าต้องเฮ็ดแต่เช้า ถ้าแดดมาแล้วมันเฮ็ดยาก มันร้อน มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆ เนี่ย ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วจ้า เบิ่งเนี่ย ตอนนี้ 9 โมงแล้ว เสิร์ชสิไปซื้อของกับสามีเสิร์ช ซื้อของอยู่ของกิน เนี่ย บ่ทันละแล้วอยู่เนี่ย ยังมีอีกอยู่ คือใบผักแว่นบ้านเฮานี่แหม เห็นบ่ เดี๋ยวจั่งสิมาเฮ็ดใหม่จ้า อย่าเว้าแฮงเด้อบาดนี้ แม่สิอัดวิดีโอก่อน เบิ่งเพื่อนๆ บ้านเสิร์ชฮกๆ จ้า เสิร์ชไปซื้อของกับสามี เพิ่งสิมาฮอดเนี่ย พุ้น ลูกชายรับของไว้ถ่า ทั้งรับของทั้งลองของนำกันอยู่นี่เบิดซุคนจ้าตอนเนี้ย เนี่ย ลูกชายรองเท้าคู่ละ 400 ยูโรเพื่อนๆ คิดเบิ่งเอา 400 ยูโรเป็นเงินเท่าใด 1 ยูโรเท่ากับเท่าใด 38 ติ ไล่เอา ซ่างเพิ่นจ้า คนมีกะตังเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียด พุ้น อันนี้ก็กล่องของลูกชายเสิร์ชได้เนี่ย กล่องเสื้อจ้า อันนั้นกล่องรองเท้า ทั้งเสื้อทั้งรองเท้า เอา บ่ เขาแถมรองเท้าคู่หนึ่งตัวลูกเนี่ย ไอ้ถุงเท้าแหม
สั่งมาหาย
ปุ๊กสั่งมานำติเนี่ย เอ้า อันนี้ของลูกชายเสิร์ช อันนี้ของเสิร์ชจ้าเนี่ย ในกล่องข้างล่าง กล่องบักใหญ่เลย แต่สิตามหลังมาอีกจ้าเพื่อนๆ เนี่ย เสิร์ชบ่ให้เบิ่งเพราะว่าเสิร์ชเอากล่องนี้ติดไว้ เพราะว่ามันสิมีที่อยู่เสิร์ชเนาะ เนี่ย เห็นบ่ มีคนอยากเบิ่งบ่ หนักคือหยังนี่ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพื่อนๆ ตื่นเต้นจ้า เพิ่งสิสั่งสองสามมื้อนี่ล่ะ สั่งมื้อวันหยัง สั่งมื้อวันพุธตอนแลงจ้า มื้อนี้วันศุกร์ตอนเที่ยง ป๊าด ของเสิร์ชเบิดได้เด้เนี่ย มาเบิ่งแหน่พุ้น ผู้ใดฮู้บ่นี่ว่าอีหยัง ก็จะเก็บกล่องออกแป๊บนึง โอ้ย มันคือหลายแท้ อยากฮู้แล้วแม่นบ่เพื่อนๆ สำหรับบางคนอาจสิอ่านออกก็ได้นี่ อ่านเกมออกก็ได้นี่ แล้วสิมาอีกนำก้นจ้า ประมาณหลายอย่างอยู่ สี่ห้ากล่องพุ้นล่ะเพื่อนๆ กล่องใหญ่ มาบัดนี้มาต่อ มันอีหยังล่ะเนี่ย มันสิแตกคือเป็นตาแตกตาพังแท้